วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงจิราวัน ล่ำซำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6รับหน้าที่พิธีกรของรายการฮากระจายในวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นเทปพิเศษเนื่องในโอกาสวันครูค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆ และน้องๆที่มีต่อคุณครูและโรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัยของเราค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ หัวหน้าสีสีเหลืองของระดับชั้นประถมค่ะ มาดูกันเลยค่ะ แหวน นิยามของคุณครูคืออะไรคะ
นิยามของคำว่าคุณครู คุณครูเป็นผู้ให้ ซึ่งคุณครูให้เราไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม แม้ว่าคุณครูจะไม่ได้เป็นครอบครัวของเรา เป็นญาติพี่น้องของเรา แต่คุณครูก็คอยเอาใจใส่เราดูแลเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเรียนในเรื่องชีวิตต่างๆ ที่ถ้าเรามีปัญหาเราก็สามารถปรึกษาคุณครูได้ตลอด โดยที่คุณครูก็ไม่มีท่าทีว่าจะเบื่อเราเลยแม้แต่น้อย ในวันครูนี้หนูขอขอบพระคุณคุณครูที่ได้สอนเราทั้งในเรื่องเกี่ยวกับทางโลกต่างๆ ภัยอันตรายต่างๆ และเรื่องการเรียน หนูอยากบอกคุณครูว่าคุณครูอย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ อยู่ช่วยสอนพวกเราตลอดไป พวกหนูจะเป็นกำลังใจให้คุณครูตลอดไปค่ะ
ทุกคน นิยามของครูในความคิดเธอคืออะไร
บางคนเปรียบเทียบครูเหมือนกับเรือจ้าง แต่สำหรับหนูนั้นครูเป็นมากกว่า คุณครูทั้งอบรมสั่งสอน เรื่องการเรียน กิริยามารยาท และอื่นๆอีกมากมาย หนูภูมิใจมากที่ได้มาเรียนกับคุณครูทุกท่าน และขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ตั้งใจสอนหนู อบรมสั่งสอนหนูมาเป็นอย่างดี และขอกราบขอโทษในบางสิ่งบางอย่างที่หนูทำตัวไม่น่ารักกับคุณครู สุดท้ายนี้หนูขอให้คุณครูมีความสุขในวันครูปีนี้ค่ะ
ดีมากเลยโชว์ขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
ใครมาเล่นเป่ายิงฉุบกันใครชนะคนนั้นเสร็จไป
ชนะเอ้ยชนะชนะ วันครูปีนี้อยากทำอะไรให้คุณครูคะ
อยากทำให้คุณครูมีความสุขและจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีด้วย ก็ได้
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ นั่นใช่น้องไมเปิ้ลหรือเปล่าคะ
ค่ะ
น้องไมเปิ้ลใช่ไหมคะที่เป็นขวัญใจของคุณครูป .3
อุ๊ยจริงเหรอคะ
วันครูปีนี้น้องไมเปิ้ลอยากฝากอะไรให้คุณครูบ้างคะ
เนื่องในโอกาสวันครูหนูขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณครูดุนักเรียนน้อยลงและหนูจะปรับปรุงตัวหนูจะไม่คุยกับเพื่อนในเวลาเรียนและหนูจะไม่ดื้อไม่ซนหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นคำสัญญาที่ดีมากๆเลยค่ะ ตั้งใจเป็นเด็กดีนะคะ ค่ะ มาเลยค่ะ มาดูน้องคนต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะคะ ที่เคยสอนหนูมาถึงแม้บางครั้งหนูอาจจะดื้ออะไรไปบ้าง แต่หนูก็ยังจำคำพูดของคุณครูได้ทุกคำเลยนะคะหนูรักครูค่ะ
ถึงแม้ว่าหนูจะดื้อ ไปนิดนึง แต่หนูอยากให้ครูมีความสุข หนูรักครูค่ะ
มาค่ะ เราเจอน้องอีกคนแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องขิง
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโรงเรียนมาตาเดอีค่ะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนนี้ใจดีแล้วก็ไม่กดคะแนนแล้วก็มีเคล็ดลับการจำให้เราจำอะไรง่าย ๆขึ้นค่ะ แล้วในวันครูครั้งนี้หนูขอให้คุณครูทุกท่านมีความสุขในการสอน แล้วก็ขอให้คุณครู มีเด็กนักเรียนเนี่ยดื้อน้อยลงค่ะ แล้วก็ขอให้ครูเนี่ยสิ แล้วก็ขอให้วันครูปีนี้คุณครูทุกคนได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะเป็นคำอวยพรที่ถูกใจคุณครูทุกๆท่านนะคะ ไปดูคนต่อไปค่ะ เฟ ทำอะไรอยู่คะ
เล่นอยู่ครับ
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
ค่ะ วันครูปีนี้พี่เพย์อยากอวยพรอะไรให้คุณครูบ้างคะ
ในโอกาสวันครูปีนี้ หนูขอให้คุณครูทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีเงินทองเยอะๆ เฟรักคุณครูทุกท่านค่ะ หนูรักคุณครูมากๆค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนหนึ่งของเพื่อนๆ และน้องๆ ของโรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัย ระดับประถมช่วงชั้นที่ 2 นะคะ ในฐานะที่หนูก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจที่ได้มีคุณครูที่น่ารักและโรงเรียนที่ดี สุดท้ายนี้หนูขออวยพรให้คุณครูทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข และมีนักเรียนที่ไม่ดื้อเหมือนพวกหนูนะคะ แล้วพบกันใหม่เทปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย